มีพานบายศรีนะคะ
ตอนนี้มุมนี้ทางลุงกับป้านะครับก็จะ ถวาย ทำพิธีถวายผลไม้นะครับน่าจะเป็น9อย่างนะแม่เนาะ
ค่ะ
อาจารย์นะครับยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นนะครับ ส่วนใครที่จะสั่ง ทางลุงจิมมี่นะครับตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียด ก็แค่ทักเข้ามาทางไลน์ดูก่อนเนาะทักเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าล็อตแรกผมน่าจะจองไม่ทันเห็นป้าบอก ว่าจองเท่าไหร่แต่ว่า ทุนน้อยครับ ทุนน้อยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับสำหรับ บริษัท มนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนะครับโดยมีลุงพลเป็นประธานนะครับแล้วก็มีป้าแตนนะครับ
ยกมือไหว้ค่ะ FC ทุกคน
ผลไม้
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทูปะทีปะ
รูปะทีปะ
จะปุกผัง
จะปุพัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
สูปะพยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
สัปปะริวารัง
สัพพะวิรา
อุทกังวลัง
อุทกังวลัง
อาคัตชันตุ
อาคตันตุ
ปริพุนชันตุ
ปริคุณชันตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
สุขายะ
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 สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มหิติกา
เตปิหัมเห
เทปิอัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโลคเยนะ
อาโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
ลุงให้ฐานเลยครับ ถวายเครื่องสังเวยแล้วตักเลยครับ ใบสีสามผลไม้หนึ่งนะครับ
สาธุค่ะ
ใบสีสาม
ตอนนี้ลุงก็
ผลไม้หนึ่ง
วิ่งแล้วครับตอนนี้
ตัก
บายสี
บายสีแล้วก็
สามดอก
พานผลไม้
ผลไม้หนึ่งดอก
ป้าช่วยลุงตักเลยใบสีสามผลไม้หนึ่ง
นี่ ชัดๆเลยครับ ทางช่องลุงจิมมี่นะครับวันนี้มีเลี้ยงข้าว 60 กล่องนะครับมีข้าวนะครับ
ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่ทนายสุรเกียรติมาแล้วนะ
ผลไม้
มาจากร้านกาแฟกกอกนะ
อะไรนะเนี่ย
ผัดชา
ผัดชา
ร่วมงานด้วยนะ
ผัดชาหมูนะครับไข่ดาว60กล่อง
ผลไม้หนึ่งนะครับใบสีครับ
อีกสักครู่นะครับ
ช้านิดนึงนะครับ
เราไม่ตักขึ้นไม่รับ
ข้าวกล่องมาแจกบรรดาแขก
โอ้ มันหมุนหมุนหมุนแป๊บนึง
นู่นแล้วก็อะไร
แป๊บนึงพอดีหมุนหันแรงไปนิดหนึ่ง
ผลไม้ตักผลไม้หนึ่งน้ำหนึ่ง ผลไม้ตักเลยครับ
ตักที่ผลไม้เป็นมะพร้าวนะ
ด้านล่าง
สูตรนี้สงสัยจะเป็นสูตรใหม่นะหล่อมากหล่อเฟี้ยวเลยครับ หล่อเฟี้ยว
ครับตักลงไปเลยครับ ผลไม้เรื่องครบนะครับดูครบเก้าอย่าง ครบเก้าอย่าง
ผู้รู้ก็บอก
โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ
ตักเสร็จแล้วลุงเอาดอกไม้ดาวเรือง ให้เรื่องผมครับ
คู่แบบนี้น่ารักแบบนี้หาชมยากหาคู่เลย
ไปไหนครับดอกไม้ดาวเรืองให้พระพรหมสี่ทิศนะครับ ถวายพระพรหม เดี๋ยวก็เอาไปให้ปู่ปาริจิตครับ
นี่ ลุงก็เอามา
รวยรวยรวยครับ
คล้องตรงที่ศาลพระพรหมนะครับทั้งสี่มุมนะครับ
ปังปังนะคะ
เจเตรียมพร้อมพี่เจจริงๆเรามัน
ก็ตอนนี้ลุง นำพวงมาลัยนะครับ มา ให้ทั้งสี่ทิศนะครับ มาบูชา องค์พระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมที่บริเวณ ด้านในบ้านนะครับ
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงๆนะครับธุรกิจ ขายดีนะครับ
ลุงบอกกล่าวปู่ยัง บอกครับนางรำรำถวาย โอเคนะครับไปเป็นนางรำนะครับรำถวายปู่ปาริจิตครับ
ต่อไปก็เป็นดราก้อนนะคะรำนะ
เราเข้าใน
นี่นะครับก็ กิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นการรำถวายนะครับ ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันใน EP ต่อ
ต่อไปเป็นการรำนะครับ เป็นรำถวาย
ที่รอชมอยู่นะฮะเดี๋ยวรอชมใน EP ถัดไป
องค์ปู่ปาริจิต
นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ
นี้เสาสัญญาณไม่ดีนะคะ ทุกช่องไม่ค่อยชัด
ย่อมือน้อมจองมิ่งพระสัมมาศาสดาโคดมไตรแก้ว นมัสการผู้พันแผ่วแววนินยังกมลวันทนังปะทังพ้องพระสงฆ์น้อมเพิงหา ก่อนนา มาลาความกบสิ่งทั้งสามใส่เฮืองงามกบขบวนคาลำ นำนอบไหวใจเข้าทั้งพ่อแม่และคุณเอื้อเอื้อได้บรรยายมา ก่อนเยอ จังว่าสาธุเด้อครูบาผู้สอนสั่ง ดีแล้ว ให้มาเลื่อมปัญญาแก้วแววยังเคืองสี กะทอน มิ่งอมรเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็นอย่ามีจองเม่นเข็นมาในขามยาน จักรวาลแสกสิวทิวโลกาพุ่มแผ่น16แดนแผ่นฟ้าให้มาคุ้มเหลื่อมเงา จังว่าวอนถึงเจ้า15เนาโลกลุ่ม14พุ่มแผ่นไตให้มาได้หักษา แก่ทอน พุทโธพุทธัง
หมุนแล้วยายรอง
ไขนะโมไขอนุภาพ
มาแล้วมาแล้ว
ขอให้หาบดังหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีองตอง ขอให้ซ่องสอดขอปัญหา สาธุเด้ออินท่านางเทียน แก้วแก่นทั้งสาม อารามวิเศษ เกตแก้วจุฬา เทวดาอินพรหมพำพอ